เรื่องเล่าตำนาน เรื่องตำนานคำชะโนด สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังที่น่ารักทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องเรื่องเล่าตำนาน ที่จะพาคุณดำดิ่งสู่โลกแห่งความลี้ลับ น่าพิศวง วันนี้เราจะไปกันที่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ที่หลายคนรู้จักกันดี นั่นก็คือคำชะโนด ดินแดนพญานาคอันเลื่องชื่อแห่งจังหวัดอุดรธานี เตรียมตัวให้พร้อม แล้วมาฟังเรื่องราวที่ไม่ธรรมดาของที่นี่ไปพร้อมๆกันเลยครับ คำชะโนด หรือวังนาคินทร์คำชะโนด ตั้งอยู่ที่อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี เป็นเกาะลอยน้ำกลางบึงขนาดใหญ่ ที่นี่เต็มไปด้วยต้นชะโนด ซึ่งเป็นปาล์มชนิดหนึ่งที่ขึ้นรวมกันอย่างหนาแน่น ทำให้เกิดเป็นป่าที่เขียวชอุ่มตลอดทั้งปี บรรยากาศที่นี่เงียบสงบ ร่มเย็น ราวกับเป็นอีกโลกหนึ่งเลยทีเดียว แต่สิ่งที่ทำให้คำชะโนดโด่งดังไปทั่วประเทศ ไม่ใช่แค่ความสวยงามของธรรมชาติเท่านั้น แต่เป็นเรื่องราวความเชื่อเกี่ยวกับพญานาคที่สิงสถิตอยู่ที่นี่ต่างหาก ตำนานของคำชะโนดนั้นมีมากมายหลายเรื่อง เล่าสืบต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น แต่เรื่องที่โดดเด่นที่สุดก็คือ เรื่องของพญาศรีสุทโธนาคราช และเจ้าย่าศรีปทุมมา ว่ากันว่าท่านทั้งสองเป็นกษัตริย์และราชินีแห่งเมืองบาดาล ซึ่งเป็นเมืองของพญานาคที่อยู่ใต้พื้นโลกของเรานี่เอง พญาศรีสุทโธนาคราชมีพระวรกายเป็นสีทอง ส่วนเจ้าย่าศรีปทุมมามีพระวรกายเป็นสีเขียวมรกต ทั้งสองพระองค์ทรงเมตตาต่อมนุษย์ และคอยปกป้องรักษาผู้ที่มาสักการะบูชาที่คำชะโนดแห่งนี้ เรื่องเล่าเกี่ยวกับพญาศรีสุทโธนาคราช และเจ้าย่าศรีปทุมมานั้นมีมากมาย บางคนเล่าว่าเคยเห็นพญานาคทั้งสองปรากฏกายให้เห็น บางคนก็เล่าว่าเคยได้รับโชคลาภหลังจากมาขอพรที่คำชะโนด ทำให้ผู้คนจากทั่วสารทิศหลั่งไหลกันมาที่นี่ เพื่อหวังจะได้รับความเป็นสิริมงคล และขอพรให้สมหวังในสิ่งปรารถนา นอกจากเรื่องราวของพญานาคแล้ว คำชะโนดยังมีความเชื่อเกี่ยวกับผีจ้างหนังอีกด้วย ว่ากันว่าในอดีตเคยมีคณะหนังเร่เข้ามาทำการแสดงที่คำชะโนด แต่ปรากฏว่ามีคนดูเต็มโรง แต่ทุกคนนั่งนิ่งไม่มีการส่งเสียงใดทั้งสิ้น เมื่อหนังจบ คณะหนังก็ได้รับค่าจ้างเป็นเงินจำนวนมาก แต่พอรุ่งเช้าเงินเหล่านั้นกลับกลายเป็นใบไม้ ทำให้คณะหนังเชื่อว่า พวกตนได้รับการว่าจ้างจากวิญญาณที่สิงสถิตอยู่ที่คำชะโนดนั่นเอง เรื่องนี้ทำให้คำชะโนดยิ่งมีความลึกลับน่าค้นหามากยิ่งขึ้น ความสำคัญทางวัฒนธรรมของคำชะโนดนั้นมีอย่างมาก ที่นี่เป็นศูนย์รวมจิตใจของผู้คนที่มีความเชื่อศรัทธาในพญานาค ผู้คนเชื่อว่าการมาสักการะบูชาที่คำชะโนด จะช่วยเสริมสร้างพระสิริมงคลให้กับชีวิตทำให้แคล้วคลาดจากอันตราย และประสบความสำเร็จในสิ่งปรารถนา นอกจากเรื่องราวของพญานาคแล้ว คำชะโนดยังมีความเชื่อเกี่ยวกับผีจ้างหนังอีกด้วย ว่ากันว่าในอดีตเคยมีคณะหนังเร่เข้ามาทำการแสดงที่คำชะโนด แต่ปรากฏว่ามีคนดูเต็มโรง แต่ทุกคนนั่งนิ่งไม่มีการส่งเสียงใดทั้งสิ้น เมื่อหนังจบ คณะหนังก็ได้รับค่าจ้างเป็นเงินจำนวนมาก แต่พอรุ่งเช้าเงินเหล่านั้นกลับกลายเป็นใบไม้ทำให้คณะหนังเชื่อว่า พวกตนได้รับการว่าจ้างจากวิญญาณที่สิงสถิตอยู่ที่คำชะโนดนั่นเอง เรื่องนี้ทำให้คำชะโนดยิ่งมีความลึกลับน่าค้นหามากยิ่งขึ้น ความสำคัญทางวัฒนธรรมของคำชะโนดนั้นมีอย่างมาก ที่นี่เป็นศูนย์รวมจิตใจของผู้คนที่มีความเชื่อศรัทธาในพญานาค ผู้คนเชื่อว่าการมาสักการะบูชาที่คำชะโนด จะช่วยเสริมสร้างพระสิริมงคลให้กับชีวิตทำให้แคล้วคลาดจากอันตราย และประสบความสำเร็จในสิ่งปรารถนา นอกจากนี้คำชะโนดยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดอุดรธานี สร้างรายได้ให้กับชุมชน และส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมอีกด้วย ถ้าถามว่าทำไมคำชะโนดถึงได้รับความนิยมอย่างมากในปัจจุบัน ผมคิดว่าเป็นเพราะความเชื่อและความศรัทธาที่ฝังรากลึกอยู่ในจิตใจของคนไทยที่มีต่อพญานาค บวกกับเรื่องราวความลี้ลับน่าพิศวงที่เล่าขานกันมาทำให้คำชะโนดกลายเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ผู้คนอยากมาสัมผัสด้วยตัวเอง และอีกเหตุผลหนึ่งก็คือ การที่คำชะโนดสามารถผสมผสานความเชื่อดั้งเดิม เข้ากับวัฒนธรรมสมัยใหม่ได้อย่างลงตัวทำให้ดึงดูดผู้คนได้ทุกเพศทุกวัย การเดินทางมาที่คำชะโนดนั้นไม่ยากเลยครับ สามารถเดินทางโดยรถยนต์ส่วนตัว หรือรถโดยสารประจำทางก็ได้ เมื่อมาถึงคำชะโนดแล้ว สิ่งแรกที่ต้องทำก็คือ การเดินข้ามสะพานไม้ทอดยาวเข้าไปในตัวเกาะ ระหว่างทางเราจะได้สัมผัสกับบรรยากาศที่ร่มรื่น เงียบสงบ และเมื่อเข้าไปถึงด้านใน เราจะพบกับศาลของพญาศรีสุทโธนาคราช และเจ้าย่าศรีปทุมมา ที่ประดับตกแต่งอย่างสวยงาม ผู้คนนิยมนำดอกไม้ ธูป เทียน และเครื่องสักการะต่างๆ มาถวาย เพื่อขอพรและแสดงความเคารพ นอกจากนี้ ภายในคำชะโนดยังมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่เชื่อกันว่าเป็นบ่อน้ำที่พญานาคใช้ดื่มกิน ผู้คนนิยมนำน้ำในบ่อนี้มาล้างหน้าล้างตาหรือดื่มเพื่อความเป็นสิริมงคล และยังมีต้นชะโนดขนาดใหญ่ที่มีอายุหลายร้อยปี ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของคำชะโนดอีกด้วย คำชะโนดไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยว แต่เป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยเรื่องราว ความเชื่อ และความศรัทธา ที่หล่อหลอมรวมกันเป็นเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใคร ถ้าคุณมีโอกาสได้มาเยือนที่นี่ ผมรับรองว่าคุณจะได้สัมผัสกับประสบการณ์ที่น่าประทับใจ และได้เรียนรู้เรื่องราวที่น่าสนใจมากยิ่งขึ้น สรุปแล้ว ตำนานคำชะโนดเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจ และมีความสำคัญทางวัฒนธรรมอย่างมาก เป็นเรื่องราวที่สะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อความศรัทธาของผู้คนที่มีต่อพญานาค และเป็นเรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจ ให้ผู้คนทำความดีและดำเนินชีวิตด้วยความหวังและความศรัทธา เป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับเรื่องเล่าตำนานคำชะโนดในวันนี้ หวังว่าทุกท่านคงจะได้รับความสนุกและความรู้กันไปเต็มอิ่ม หากท่านชื่นชอบเรื่องราวที่เรานำมาเสนอในวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องเรื่องเล่าตำนาน เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราสร้างสรรค์ผลงานดีๆต่อไป แล้วพบกันใหม่ในเรื่องเล่าตำนานครั้งหน้า สวัสดีครับ